ร้อยสิบนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ร้อยยี่ห้าตัวนี้อยากเจอเว็บร้อยสิบ
ไปไปกองไว้แจงชายให้นะ
มาดีดูอ่ะ
อันนี้ตัวตึงตลาดไทยนะครับ ใน
นะตอนแรกเขาคือมันยังไงถ้าว่าแต่ละต้นอายุไม่ดีกว่า เออแล้วคุณพ่อรางตั้งเต้าครับ
เออ
เออที่ว่าเอาไปหาเลย
ได้บ่มาซื้อได้บ่นะ จะซื้อไหนกันสั่นเวลาถ่าย
เพิ่นก็เออเพิ่นก็ให้เพิ่นยืนอยู่เด็ก
ไปยัง
เอาเขาสดไปเลย
ส่วนแข่งเครื่องสายเลย น้ำมันเครื่องไล่โต
ไปชนกับไป
อยู่อันนั้นเด้ พวกทรง
มือกล่องรับประเทศได้นี่ โสดไหมจ๊ะหนู เขาถ่ายนี่อะไรวะคือจังว่าคมสัตว์เลย เขาเอากล่องยังถ่ายวะ
ก็มีกล่องอันนั้น
คือจังว่าแนมไปคือจังว่าสัตว์เจ้าเลยว่าเขาถ่าย
เขากล่องอันนั้นได้
เออเอากล่องเฮ้านะคือเว้นความสัตว์ได้วะ
พวกสั่นบ่ จานตอนจังซื้อกันสั่นมา เดี๋ยวจะถ่ายจะจังบ่สั่น
อย่างหาคนตัดคลิปเป็นนะเดี๋ยวนี้
จะถ่ายคลิปจะต้องเบิ่งว่า จะถ่ายลงใส่ลง YouTube มันจะต้อง
อย่างหาคน
หนึ่งจุดเก้า ลง YouTube มันสิมี
อืม
หนึ่งจุดเก้าลงเฟซมันก็สิต่างอีก
อืม หาคนตัดคลิปนะตอนนี้
เวลาเขาเบิ่งภาพมันสิบ่อันนี้
ถ้ามีคนตัดคลิปก็จะคัก เจ้าของเฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่ามันได้บ่ได้นะ เว็บร้อยสิบไปรุ่นตลาดไทย
ไป แยกอะไรนะ สองคันนั่นแหละไปสลับอะไร เป็นแสดงนี่ ร้อยสิบ เอาสหาวมา เอาสหาว ใส่แสดงมันบ่แห้ง แล้วละสิบก็ไม่ใส่